ก็ขายไป ก็ขายไป ทางเราก็จะมีหมี่คลุกไก่ฉีก และทางเราก็มี ข้างหลังมือเป็นระวิง และทางเราก็มี หมี่คลุกเนื้อวากิวหมี่คลุกมันกุ้ง วางตรงนี้คือจุดที่ดีที่สุด
ขอบคุณค่ะ
ล็อกเลยกระติกใครไม่รู้ อ่านคอมเมนต์ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แจกฉีกไหมคะ แล้วพี่จะเห็นคอมเมนต์ไหม
เนี่ยทำไม มีมีคุกไก่ฉีกอร่อยจริงค่ะเข้มข้นดีค่ะขอบคุณค่ะ
ไก่หนึ่งครับ
ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะเป็นหาแล้วมีอ้วนค่ะ วันนี้มีคอนเสิร์ตพี่บอยพีชเมเกอร์ด้วย คนเยอะมากอ่ะ คนเยอะมากใครอยู่ที่ไหน ใครที่ ยังดูไลฟ์อยู่แล้วมาทันก็มาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตตอน ห้าโมงเย็น
พี่หนิงคะ
ค่ะได้เลยค่ะค่ะ
เอาได้จ้ะ
เออ
ถือให้ไหมคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะ พี่หนิงค่ะ
อยากให้ไปเซ็นทรัลโคราช เซ็นทรัลโคราชไกลมากอะทุกคน เซ็นทรัลโคราชไกลมากทุกคน
มีปูไหมคะ
เดี๋ยวโปรโมทให้ร้านด้านข้างนี่หน่อยไหนมาโปรโมทซิมีอะไรบ้าง อยู่ร้านข้างๆเรามีอะไรบ้างนะขนมตาล
เป็นทุเรียนแปรรูปครับแล้วก็
ทุเรียนแปรรูปแล้วก็ขนมตาล
หนึ่งกล่องนะคะ
ส่วนทางร้านเราเนี่ยก็จะมีหมี่คลุกไก่ฉีกหมี่คลุกเนื้อวากิวแล้วเราก็มีเมนูใหม่หมี่คลุกมันกุ้งเดี๋ยววันนี้ต้องชิมก่อนซิมันกุ้งมันได้รสชาติแบบที่คุณปณิตาต้องการหรือเปล่า ส่วนด้านหลังหนิงนะคะก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูนะคะข้าวเหนียวหมูฝอยหมูสวรรค์ของคุณมะตูมนี่นึ่งข้าวเหนียวสดๆกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ ครัวอยู่ตรงนี้ ใช่ครัวอยู่ตรงนี้เลยนี่ แม่ แม่สวัสดีคนดูก่อนเร็ว นั่นแม่มาตูมนะกำลังนั่งนึ่งหมูอยู่นะ ก็นี่บูธของเราสามคนอยู่ติดกันบูธหนิงปณิตาอ้ำพัชราภาและคุณแม่มาตูม นี่มากันได้เลยนะคะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแม่นึ่งหมูนะ ทำอะไรอยู่แม่เก็บเงินอยู่เหรอ สั่งออเดอร์เพิ่มแม่บอกสั่งออเดอร์เพิ่มโอเคค่ะ อุ๊ยแม่คนเดินผ่านตะกี้หล่อมากใครวะ ใครเดินผ่านแล้วหล่อ ใครเดินผ่านแล้วหล่อเนี่ยว่ามาซิหนิงทำไมไม่เห็นคนหล่อเลย ค่ะ เชิญเลยค่ะ ข้าวเหนียวหมดใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวถุงใหญ่ใช่ป่ะเห็นไหม มากันได้เลยนะคะที่ตลาดอ้ำอ้ำค่ะเชิญเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็จะนั่งเป็นนางกวักนะคะ และนี่ ยำแหนมคลุกบอกเลยว่า อร่อยที่สุดในโลกแล้วพูดเลยมันเป็นยำแหนมแห้ง กินแล้วจะปากเหม็นนิดนึง แต่อันนี้แหนมคุณภาพดีมากแล้วดูเสียงดิ มันแบบมันกรอบมากอะดูดิ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนคงต้องอยากทานแน่เลยอะมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวไก่หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ แต่ว่าถ้าใคร อยากทานแล้วมาเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ได้ก็ทำไงดีล่ะ เราก็ต้องให้แบบ delivery ไปแต่ delivery ไปยังไงล่ะ เราพูดเลยตอนในนี้ไม่ได้ทำไง โอ้ ทันที ทันที นี่ไง ต้องให้เราบอกว่าเอาตะกร้าขึ้นเพราะไม่มีตะกร้า โดนทันที เป็นไรมากแบบ TikTok อ่ะ จะไม่ขายของให้แล้วนะ ขออนุญาตเอาตะกร้าขึ้นไว้ก่อนเลย ฮะ
อะไร
อ้าว